ทำไม โอ้ยอะไร โอ้ยมันก็ไซส์ได้อยู่ โอเค
สวัสดีครับ โอเค Dreamer Family ครับ วันนี้เราจะไปตกปลาครับ หลังจากไม่ได้ตกปลามาประมาณ โอ้ย เป็นเดือนแล้วครับ ผมไม่ได้ลงคลิปตกปลาเลย แล้วก็ มีนานาบางท่านถามว่าไม่ได้ตกปลาเลยเหรอ ตอนนี้ก็ไปบ้าปลูกต้นไม้ครับ <laughs> ก็ไป make money กันแล้วครับ วันนี้ก็จะมา ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบบ้าง วันนี้ไปตกปลากับนาเต้ครับ นาเต้นี่ก็ ช่องเชียร์ฟิชชิ่งครับ ชวนผมไปตก เขาบอกว่าเตรียมหมายไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับ หมายที่วันนี้เราจะไปคือ ฉะเชิงเทราเหมือนเดิมครับ แต่ไม่รู้เขาจะพาไปหมายตรงจุดไหนนะ เดี๋ยวยังไงมาดูกัน นะครับ อ้าว ถึงแล้วจ้า นะครับ ถึงที่พักนาเต้แล้วครับผม เหมือนเดิมครับทางเข้า ค่อนข้างจะ บีบคั้นเหลือเกินครับ นี่เป็น กล้วยป่าที่ผมให้นาเต้เอามาครับ ให้ลองมาปลูกเล่นดู แม่ดูสวนครับ นี่ครับ
อ้าว
อ้าวมาออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ
โอ้โหมาเช้า โอ้ย
ออกมาแล้วครับ หมายไหนครับวันนี้ครับ
สวัสดีไม่งั้นผมเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนครับ
โอ้โห ไม่เตรียมตัวอีกแล้ว รู้อยู่แล้วจะได้ไม่เสียเวลา ขออยากเข้าห้องน้ำแล้วครับ ไม่ไหวจริงๆครับ
ไป
ไปแล้วครับ
อ้าว
เหมือนฝนจะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ โอ้ แต่บรรยากาศนี่ ดูครับ ส่วนคนนี้นี่เป็นผัวแห่งชาติของบางเปรี้ยวนะครับ
อะไรนะ
ผัวแห่งชาติ หมายลุยมากไปหน่อยครับเนมหักครับ ก็ต้องขั้นรายการก่อน ทางมันสุดยอดเหลือเกิน ปลาก็ยังไม่ได้สักตัว ไปครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูครับ
ออกจากอู่สอการช่างนะครับ
นี่ครับ รอยเชื่อมใหม่ๆเลย พร้อมใช่ไหมครับ
พร้อม
โอเค
เดี๋ยวจอดรถอยู่เอาแล้วเหรอ โอ้โห แหม
มาแล้วครับ
มันถ่ายไม่ทันเมื่อกี้บอกโอ้โหกำลังจอดรถ แหม
ไม่ผิดหวังจริงๆครับเหยื่อ
เอ้ยไม่เอ้ยเมื่อกี้กี่ไม้สองไม้ปะ
ไม้แรกเลย
ไม่ได้เหรอ
ใช่ ดูเหยื่อครับเหยื่อผมทำเอง
โอ้โห เหยื่ออันนี้เหยื่ออะไรครับนวุฒิ
Dreamer ครับ
เหยื่อ Dreamer ครับโอ้ยไซส์สวยนี่ว้าวนู่น โอเคครับผม หายแล้วนะ
โอ้โห เต้
เจออุปสรรคแล้วครับ
โอ้น้ำท่วมจน ท่วมขึ้นถนนมาแล้วครับลัดมาแล้วลึกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ยแต่ข้างหน้าไปได้อยู่มั้งข้างหน้ามีรถไปได้เนี่ย นี่เฮ้ย
โอ้
ไปได้ป่าวะเนี่ย ได้ป่าวะ
ได้อยู่ได้อยู่แต่น้ำ โหแรงเลย แต่นี้เอาข่ายมาลงดีกว่ามั้งครับเนี่ย โอ้น้ำท่วมหมดเลยอ่ะ
เอามาล้างรถกันด้วย โอ้
โหลึกเลยเนี่ย โอ้ โอ้ เดี๋ยว อย่าเพิ่งทางนี้มันลึกหรือเปล่าทุกคน ไปโดนรถเขานะ
ไปได้ไหมครับเนี่ย เฮ้ย พ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวดับกูว่าเดี๋ยวดับ ซ้ายดิมาซ้ายดิจะไปขวาไหมอ่ะ
โอ้ โอ้ เขาบอกระวังติดท่อเรากลัวแล้ว รอดแล้ว ได้
อ๋อ
ทำไม โอ้ยอะไรอีกอะ โอ้ยใครก็ให้ลง ทำอะไรเนี่ย
น้อย
โอ้ย เวรกรรมจะทำงานสักหน่อยเอาไม่ตกกตอ่ะ